พบกันต่อในรายการ Motorcycle รายการที่วิเคราะห์เจาะลึกทุกความเคลื่อนไหวทุกความเป็นไปในวงการรถจักรยานยนต์ ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Honda และ Kawasaki ในการเตรียมแผนแนะนำรถมอเตอร์ไซค์ซุปเปอร์สปอร์ต 1,000 ซีซีรุ่นใหม่ของปี 2020 นั่นก็คือ CBR 1000 RR และ ZX10 RR ที่คาดว่าจะมีการปะทะกันในงาน Eicma Show 2019 วันที่ 4 พฤศจิกายน 2562 ที่จะมาถึง ล่าสุดคาวาซากิได้ประกาศความยิ่งใหญ่ ฉลองตำแหน่งแชมป์โลก World Superbike 5 ปีซ้อนด้วยฝีมือของโจนาธานเรียกับ ZX10 RR โดยเป็นการคว้าแชมป์อย่างต่อเนื่องตั้งแต่ปี 2015 ถึงปี 2019 โดยโจนาธานเลียนั้นทำคะแนนสะสมทิ้งห่างตั้งแต่จบสนามที่ 11 ที่ฝรั่งเศส เมื่อวันที่ 29 กันยายน 2562 ที่ผ่านมา แม้จะเหลืออีก 2 สนามก็ตาม แต่ว่าคะแนนสะสมนั้นไม่เพียงพอต่อการชนะโจนาธานเรียได้ ดังนั้นคาวาซากิจึงประกาศตำแหน่งแชมป์โลกอย่างยิ่งใหญ่ 5 สมัยซ้อนกับ ZX10 RR อย่างไรก็ตาม หลังจากโจนาธานเรียคว้าแชมป์โลก 5 สมัยซ้อนไปแล้ว อีกเพียงแค่ 1 สัปดาห์ การแข่งขัน MotoGP ที่สนามช้างเซอร์กิต บุรีรัมย์ประเทศไทยของเราเมื่อวันที่ 6 ตุลาคม 2562 1 สัปดาห์ให้หลังก็ปรากฏว่า Honda RC 213V ด้วยฝีมือการขับขี่ของมาร์ค มาเกสคว้าแชมป์โลกสมัยที่ 6 ไปครองอย่างยิ่งใหญ่ โดยเป็นการคว้าแชมป์ตั้งแต่ปี 2013 2014 เว้นว่างปี 2015 ไป 1 ปี จากนั้นปี 2016 ถึงปี 2019 ก็คว้าแชมป์มาครองอย่างต่อเนื่อง รวมแล้วทั้งหมด 6 สมัยหรือ 6 ปีด้วยกัน ซึ่งทั้งสองค่ายต่างก็เตรียมฉลองแชมป์ให้กับตัวเองในงาน Eicma Show 2019 โดย Honda เตรียมแผนจะเปิดตัว CBR 1000 RR รุ่นใหม่ที่จะมีแรงม้าเต็ม และ Kawasaki เองก็จัดเต็มเช่นกันครับ ZX10 RR ปี 2020 ที่มีเป้าหมายในการท้าชนกับ Ducati Panigale V4R ต้องทำให้ได้ไม่ต่ำกว่า 220 แรงม้า จึงจะชนะ Panigale V4R ได้อย่างเบ็ดเสร็จและเด็ดขาดสำหรับการเปิดตัว CBR 1000 RR รุ่นใหม่ปี 2020 นั้น กระแสข่าวเชิงลึกในขณะนี้ยืนยันเข้ามาครับว่า Honda จะมีการปรับเปลี่ยนชื่อรุ่นใหม่ เดิมทีนั้น Honda มีรุ่น CBR 1000 RR มี SP1 และ SP2 สเปคพิเศษ แต่ว่าครั้งนี้อาจจะไม่ใช่ชื่อ SP2 อีกต่อไปแล้ว จะเป็นการเปลี่ยนรหัสชื่อรุ่นใหม่ อย่างเป็นทางการในงาน Eicma Show 2019 ที่จะมาถึง ไม่แน่ครับว่า เราได้เห็น CBR 1000 Triple R ก็เป็นได้ หลังจากที่มีการใช้ชื่อนี้ในนิตยสารของญี่ปุ่นในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมา ซึ่งก็ไม่แน่ครับว่าถ้า CBR 1000 RR เป็นสเปค standard มาตรฐาน แต่ถ้าเป็น CBR 1000 Triple R มี R ตามหลัง 3 ตัว อาจจะเป็นสเปคพิเศษก็เป็นได้ ซึ่งฟังแล้วก็ดูเท่แตกต่างจากทุกครั้งที่ผ่านๆมา อย่างไรก็ดีนะครับ Honda จะใช้ชื่อรุ่นอะไรก็ตาม แต่ว่าการเปิดตัวครั้งนี้ เรื่องของแรงม้าสูงสุดนั้น บอกคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งครับว่า จะเป็นแรงม้าที่สูงที่สุดเท่าที่เคยมีมาของ Honda ที่ผ่านมานั้น CBR 1000 RR มี 192 แรงม้าที่ 13,000 รอบต่อนาที ถ้าเป็นรุ่น SP2 สเปคพิเศษในการแข่งขัน World Superbike 203 แรงม้า แต่ว่านั่นเป็นอดีตไปแล้ว วันนี้มันไม่สามารถต่อกรกับใครได้ CBR 1000 RR รุ่นใหม่ ปี 2020 คาดว่าจะมีแรงม้าแบบ standard ประมาณ 205 ถึง 210 แรงม้า รุ่นพิเศษ Triple R หรือว่า SP2 นั้นอาจจะมีสูงถึง 210 ถึง 220 แรงม้าก็เป็นได้ ต้องดูกันต่อไปนะครับ เพราะว่าเรื่องของแรงม้าตัวเลขนั้นไม่ชัดเจน เป็นการคาดการณ์จากสื่อมวลชนหลาย ๆ ฝ่าย ทั้งในญี่ปุ่นและในยุโรป แต่ว่าตอนนี้ต้องรอการเปิดตัวอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งที่งาน Eicma Show 2019 ครับ มีคุณผู้ชมหลายท่านนะครับสนใจสอบถามกันเข้ามาอย่างมากทีเดียวเกี่ยวกับเรื่องราวของ CBR 1000 RR ที่ผ่านมานั้นทำไม Honda ถึงมีการกักแรงม้า ถึงไม่จัดเต็มเสียที ผมก็บอกไปหลายครั้งนะครับ แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยก็พิเศษหน่อย ผมมีโอกาสได้เจอผู้บริหาร Honda ล่าสุดที่งาน MotoGP 2019 สนามช้าง International Circuit บุรีรัมย์ได้สอบถามเพิ่มเติมครับว่า CBR 1000 RR ในช่วงที่ผ่านมานั้นเกิดเหตุอะไรขึ้น ถึงไม่สามารถนำสเปคแรงม้าเต็มเข้ามาขายในเมืองไทยได้ ยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าที่ผ่านมานั้น Honda ได้มีการตรวจสอบเรื่องของเสียงท่อไอเสีย ปรากฏว่าดังเกินไปนิดหนึ่งครับ 97 เดซิเบล กฎหมายไทยนั้นห้ามเกิน 95 เดซิเบล ทำอย่างไรก็ไม่ผ่านนะครับที่ความเร็ว 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง Honda จะได้มีการนำ CBR 1000 RR สเปคของญี่ปุ่น มาปรับเซตใหม่ ให้มีแรงม้าที่ลดลงจากเดิมนะครับที่ทำได้ 192 แรงม้า แต่สเปคใหม่นั้นแรงม้าลดลงแน่นอนครับ แต่ไม่ทราบว่าเท่าไหร่กันแน่ เพราะว่า Honda เมืองไทยนั้นไม่ได้มีการนำแรงม้าไปเป็นจุดขาย ถ้าเป็นสเปคของญี่ปุ่นนั้นจะมี 131 แรงม้า แต่สเปคของคนไทยจะดีกว่าเล็กน้อยครับ อย่างไรก็ตาม ขณะนี้ทาง Honda บอกว่าสเปคญี่ปุ่นในปีหน้าจะหันมาใช้สเปคเดียวกับคนไทย ก็คือ CBR 1000 RR ของไทยเรานั่นเอง เพราะว่าที่ญี่ปุ่นนั้นมีการจำกัดความเร็วไว้ไม่เกิน 180 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ว่าสเปคของ CBR 1000 RR ของคนไทยนั้นวิ่งได้เกินกว่านั้นครับ ไม่ต่ำกว่า 260 กิโลเมตรต่อชั่วโมง สรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า CBR 1000 RR ที่ Honda ไม่สามารถนำแรงม้าเต็มเข้ามาขายได้เป็นเพราะว่าเสียงท่อไอเสียนั้นดังเกิน 97 เดซิเบล สรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า CBR 1000 RR ไม่สามารถนำมาขายแรงม้าเต็มได้เพราะว่าเสียงท่อดังเกินไปกว่า 95 เดซิเบล อยู่ที่ประมาณ 97 เดซิเบล ความจริงแล้วถ้า Honda จะใช้วิธีการพิเศษนะครับในการทำให้ผ่านการตรวจสอบของมอก.ประเทศไทยทำได้ครับ แต่ Honda นั้นไม่ทำ องค์กร Honda เป็นองค์กรที่ยืนยันนะครับว่าทั่วโลกทุกอย่างต้องโปร่งใส ไม่ได้ก็คือไม่ได้ ถ้าได้ก็คือได้ครับ การที่ Honda จะต้องใช้วิธีการพิเศษที่ไม่ควรจะพูดในที่นี้ออกสื่อไปแต่อย่างใดนั้น Honda ไม่สามารถทำได้อย่างแน่นอน ส่วนค่ายอื่นๆที่สามารถทำได้ อันนี้เป็นเรื่องของค่ายอื่นครับ ทาง Honda บอกว่าไม่เกี่ยวกัน ก็คงต้องมาลุ้นกันต่อไปนะครับว่า CBR 1000 RR รุ่นใหม่ปี 2020 ที่บอกว่าจะมีแรงม้าสูงสุดเท่าที่เคยมีมานั้น จะมีเสียงท่อไอเสียดังแค่ไหน ถ้าตรวจสอบผ่านต่ำกว่า 95 เดซิเบลแล้วก็จะเป็นเรื่องที่โชคดีมากสำหรับคนไทย แต่ถ้าหากว่าดังเกินอีกแล้วก็ แน่นอนครับ แรงม้าจะหดหายไปอย่างมากมาย ส่วนคาวาซากิเองก็เช่นกันนะครับ แม้ว่าปัจจุบันนี้จะมีแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 203 แรงม้ารุ่น ZX10R และ 204 แรงม้ารุ่น ZX10 RR ก็ตาม แต่ว่าสเปคของเมืองไทยเรานั้นก็มีการปรับแรงม้าลดลงเช่นกัน โมเดลใหม่ของ ZX10 RR ปี 2020 ที่บอกว่าจะมีแรงม้าเต็มนะครับเพื่อต่อสู้กับ Panigale V4R ที่ทำได้ 221 แรงม้าที่ 15,250 รอบต่อนาทีนั้น ต้องมาดูกันต่อไปครับว่าตัวเลขแรงม้าที่ออกมานั้นจะทำได้เท่าไหร่ ถ้ามากกว่า Panigale V4R แล้วก็หลายคนคงจะเฮลั่นกันอย่างแน่นอน แต่ถ้าหากว่าออกมาใกล้เคียงก็ถือว่าโอเคแล้ว สุดท้ายของสุดท้ายในคลิปนี้ก็คือว่า Honda กับ Kawasaki นั้นจะปะทะกันที่งาน Eicma Show 2019 อย่างแน่นอน เรื่องราวจะเป็นอย่างไร ติดตามกระแสข่าวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ